ครับแฟนแฟนทุกท่าน คราวหน้า มีงาน ค่อยมาเจอ ขอให้โชคดี ผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชาย ขอให้โชคดี ทุกคน
ไม้พี่บายครับแฟนๆพรหมนี้ ขอให้โชคดี
ขอบคุณครับ
เถิดนะครับแฟนๆ
หากบุญช่วยพา เราหน้ามากินอีกคน หวังว่าแฟน แฟนทุกคน คงจะไม่ ด่วน ลืม
ผมนี้เป็นนักการคนใหม่
นี้เป็นผู้การคนใหม่
ได้รับแรงใจ จากแฟนๆผมแสนปลื้ม
ผมขอขอบคุณและผมจะไม่ ขอลืม ที่ปรบมือกันให้กระหึ่ม จะไม่ลืมจนชั่วชีวิต
โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน
คราวหน้ามีงานค่อยมากินอีกที
ขอสิ้นเสียงเพลงของผมเพลงนี้
ช่วยปรบมือให้ผู้การที ขอให้โชคดี ครับ ครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีแต่ความสุข สนุกสนานและโชคดี กันทุกคนนะครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้ดังๆกับผู้การแล้วก็พี่
ขอบคุณ
คุณวิรพัฒน์อินท้รจักรครับพี่ชายผมเองครับ
ชายโอ โอ้ สุดยอดนะสุดยอดนะ พรุ่งนี้ผมขอสร้างละคร
วันที่สิบหกเป็นวันอะไรครับ และมันเป็นวันอะไรกับวันที่สิบเจ็ด โอ้โห มานี่เลย รับโชคไปเลย
นี่
เขาบอกว่า วันที่สิบหกเป็นวันหวยออก ตำรวจไปรอจับคนนี้เลย
นะฮะไม่ หวยออกแต่ว่าเขาไม่ได้ซื้อไม่ผิดฮะ
อ่า อ่า
คือผมขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แม่บ้านตำรวจนะครับแล้วก็ น้องๆที่มาจากทุกโรงพักนะผมจำไม่ได้หมดหรอก ดงเย็นนะเอ่อเอ่ออะไรอะบึงเย็นศิลปาคม บ้านเทื่อม นี่คนนี่ของต้อยนี่เกี่ยวกับพวกมนต์สิทธิ์หรือเปล่า
เป็นบ้าน
ที่มากันใช่ไหมครับ
เป็นบ้านของมนต์สิทธิ์คำสร้อยครับพี่ครับ
คือ มาวันนี้ผมดีใจมากเลย ยังไงก็ฝากเขาไว้ด้วยนะเขาคงไม่ไปโลดเล่นที่ไหนแล้วคงอยู่อีสานเนี่ย อีสานบ้านเรา
ครับเมียอยู่ที่นี่ฮะ
ไม่มีเทอม ไม่มีวันนี้
ถ้าเป็น บ้านผมนะนี่นี่นี่บ้านผมหมดนะเนี่ยมาช่วยเนี่ย
คนใต้เรา
พี่พูดใต้ให้เขาฟังหน่อย
คนใต้นี่คนใต้นี่คนใต้
อย่านอนอย่านั่งแลน้องป้าไม่ต้องระวังให้ดี
แปลด้วยครับผมแปลด้วยฮะ
นี่บอกว่าเช่นรู้หลายช่วยบ้านอยู่ป่านกลางเตียง
แปล
นี่แล้วมาเต้นเลย พอเหลียวตอนหลังเท่าไหร่ขึ้นเลย เห็นไหมเขาก็ไม่รู้เรื่อง คือคนใต้รักจริงนะอย่างที่ผมร้องให้ฟัง
อ้าว
ได้ครับเชิญครับเชิญครับ
อ้าว เอาแล้ว
อู้เหนือก็ได้กะ ไม่เราวันนี้เราสนุกสนานกันพอสมควรนะครับ
ครับผม
วงดนตรีวงนี้นะท่านสันธานเนี่ย ตั้งมาจากอะไรนะ
โรงรถ
อุดรธานี
อุดรธานีครับ
โรงรถนะ
ครับผม
ปกติท่านเล่นอยู่วงประจำนะวันนี้ต้องเล่นให้พี่น้อง แขกผู้มีเกียรติฟังแต่ต้องหยุดมา
ครับผม
หยุดเพราะเพื่อสันธาน
ผู้การอุดรจัดมาให้ฮะ
อ๋
อ้าวโห
อท่านผู้การอุดรด้วยความเคารพเลยครับ
ขอบคุณท่านผู้การเช่ด้วยฮะโอ้โห
ตบมือให้ท่านผู้การอุดรธานี
ครับผม
เพราะว่าปีหน้าท่านคงจะได้ขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการภาค
โอ้โห ตา
พี่นี่ทำนายพี่เป็นคนทำนายตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะเนี่ย
เอ้า ผมก็ไม่รู้เพราะคุณบอกว่าคุณจะไปอยู่อุดรธานีแล้วคุณไม่เกรงใจท่านเหรอ
ไอ้ยังไง
ก็เรียกว่าตามแผนที่วางไว้ครับนะครับ
ผม ผมพูดไว้ว่าถ้าเพื่อนผมนะผู้การเชเขาขึ้นรองผู้บัญชาการนะผมจะขอไปแทน
ครับ อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
ยังท่านยังเปิดช่องรออยู่รออยู่ครับท่าน
โอเค
โอ้น่ารักมากนะวัน น่าพูดใจ
อ๋อ
วันนี้ผมและ ท่านผู้การนะก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ผมบอกเลยว่า คือสันธานเนี่ย เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ เกี่ยวกับมวลชนสัมพันธ์ดีเยี่ยมมากเลย ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะ สบาย